ค่ะไปต่อกันในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะโดยผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะคะหลังจากที่ประเทศไทยค่ะได้เข้าสู่ช่วงฤดูฝนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมค่ะว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนนะคะจะมีฝนตกชุกค่ะ ค่ะโดยสำหรับการเข้าสู่ช่วงฤดูฝนในปีนี้นะคะทางสถานีอุตุนิยมวิทยาของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะได้มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้มีการเตรียมความพร้อมรับมือสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนไปโดยในช่วงของกลางเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมค่ะจะเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงอาจจะทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำทางด้านการเกษตรในหลายพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่แล้งซ้ำซากนอกเขตชลประทานในช่วงของเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนค่ะซึ่งก็เป็นช่วงที่มีฝนตกชุกหนาแน่นที่สุดนะคะมีโอกาสที่จะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนซึ่งจะส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่และก่อให้เกิดเหตุสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงน้ำเอ่อล้นตลิ่งในหลายพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะชายฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกหนาชุกนะคะหนาแน่นไปตลอดจนถึงเดือนมกราคมนอกจากนี้ค่ะทางสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้มีแนวทางในการวางแผนมาตรการบริหารจัดการน้ำ สิบสอง มาตรการโดยการเน้นการกักเก็บน้ำฝนนะคะเพื่อให้ภาพรวมของประเทศไทยนั้นได้มีน้ำดื่มได้อย่างพอเพียงโดยเฉพาะในช่วงของต้นฤดูฝนในช่วง สาม เดือนค่ะซึ่งในช่วงเดือนนะคะของเดือนกรกฎาคมซึ่งถือได้ว่าเป็นเดือนที่มีฝนตกชุกในช่วงของเดือนสิงหาคมในปีนี้อีกด้วยค่ะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้อำนวยการสถานีนะคะอุตุนิยมวิทยาของจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันค่ะ
ซึ่งปีนี้คาดคาดหมายว่าฤดูฝนบ้านเราเนี่ยจะมี สภาวะเอริโยเข้ามากระทบนะครับแต่ว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองไปจนถึงประมาณกลางเดือน มิถุนายนนะครับก็จะยังฝนจะยังตกอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับอยู่แต่หลังกลางเดือนตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนาไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมตรงนี้น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าภาคใต้เราจะเข้าสู่ระยะของเอริโยนะครับซึ่งฝนเนี่ยก็จะตกน้อยกว่าค่าปกติอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตรงนี้จะกระทบกับพี่น้องประชาชนที่ทำอาชีพเกษตรกรรมนะครับพี่น้องชาวสวนซึ่งตรงนี้ต้องต้องมีมาตรการในการกักเก็บน้ำนะครับแต่หลังจากกลางเดือน สิงหาไปแล้วเนี่ยสภาวะอากาศบ้านเราจะจะเริ่มเข้าสู่ภาวะเป็นปกติฝนก็จะตกจนไปจนถึงประมาณต้นกลางเดือนตุลานะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ตรงระยะตรงนั้น